ของบ้านแจ๋วเนาะค่ะ ที่อันฝนตกมาเมิดมื้อค่ะพี่น้องค่ะเสร็จแล้วที่นี่แจ๋วก็เลยเห็นว่าฝนเริ่มซาลงจักหน่อยเนาะค่ะสิพามาเบิงอันบรรยากาศรอบนอกค่ะพี่น้องค่ะมาเบิงนำกันค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวแจ๋วสิพามาเบิงเด้อค่ะพี่น้อง เหมือนคล้ายๆกับว่าหลังฝนตกแล้วฝนก็จะตกอีกรอบค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเด้อแจ๋วสิพาไปเบิงท้องฟ้ากับบ่ได้ว่าสิสว่างปานใดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบนอกเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องฝนตกมาเมิดมือเกือบเมิดมือเมิดคืนอีกค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นบรรยากาศฟ้าก็ยังมาอีกแล้วเสียงเสียงฟ้าเสียงฝนก็หึ่มหึ่มมาอีกแล้วนี่ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแต่แม่นว่าอันนี้หลายคักค่ะ ฝนฟ้าบ่สิให้เฮาได้ไปไสมาไสเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังฝนตกค่ะ แต่ก็ยังมีให้เห็นเมฆปกคลุมหนาเป็นบางส่วน เพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับมันจะมาอีกรอบแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่เนาะค่ะ อันช่วงนี้เป็นช่วงที่เฮาสิเอาอันขยะที่บ่ได้ใช้เด้อค่ะพี่น้องออกมาไว้นอกบ้านเพื่อที่สิให้อันผู้เพิ่นมาเก็บขยะเนาะค่ะ ปีหนึ่งก็จะมีประมาณสองครั้งค่ะคุณผู้ชม ที่เขาจะมาเก็บขยะที่นอกเหนือจากที่เราจะใช้ทิ้งต่ออาทิตย์เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นขยะที่เพิ่นสิมาเก็บแบบเป็นล็อตใหญ่แบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยฝนก็บ่ได้ว่าสิหายไปไสเด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพอเฮาบ่ได้ไปไสมาไสละอากาศก็อดอู้เด้ค่ะ อุดอู้คักค่ะพี่น้องค่ะ อยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะ เองจี้เพิ่นก็เบื่อเด้ค่ะ แต่มันก็ดีดีต่อผักผลไม้เราเนาะ ดีต่อพืชผักของเรา นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศรอบนอกบ้านแจ๋วค่ะพี่น้องหลังจากที่ฝนตกไปแล้ว แล้วก็ตั้งท่าว่าจะมาอีกรอบค่ะ อันพี่น้องจ๋าแจ๋วบ่ได้ออกนอกบ้านหลายมื้อเนาะค่ะ เสร็จแล้วที่นี่แจ๋วก็เห็นอันเพื่อนบ้านแจ๋วแหมค่ะพี่น้องเพิ่นพากันสิย้ายออกเนาะค่ะ ประมาณสามหลังคาเรือนสามหลังช่วงต้นซอยนู้นค่ะพี่น้องต้นซอยนู้นเพิ่นสิย้ายออกจากจากบ้านไปอันเป็นคล้ายๆกับบริษัทเพิ่นเช่าให้อยู่แบบนี้ค่ะพี่น้องฮัลโหลเสร็จแล้วที่นี่พออันคล้ายๆกับเพิ่นหมดสัญญาเนาะค่ะหมดสัญญาหมดคอน contract แบบนี้เพิ่นก็สิได้ย้ายไปอยู่บ่องอื่น เดี๋ยวเด้อแจวสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ แจวเห็นอันรถบรรทุกเพิ่นมาเก็บของเนาะค่ะ พี่น้องสิเห็นบ่พู้นน่ะค่ะบ้านหลังนู้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นย้ายออกจ้ะ แล้วก็มีอีกสองหลังคือย้ายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ออกขนของออกไปเพราะว่าบริษัทเพิ่นเช่าให้อยู่แบบนี้นะคะพี่น้อง พอหมดสัญญาแล้วเพิ่นก็สิต้องได้ย้ายออกจากบ่องนี้ไปเฮ็ดงานบ่องใหม่จั่งซี้เนาะค่ะ เป็นสไตล์นี้แหละค่ะ แจ๋วก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกว่า ฝนฟ้าอากาศเป็นยังไงบ้าง บ้านของแจ๋วแหวว ฝนฟ้าลดน้อยลงหรือยังเนาะค่ะ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศสดๆไปนำกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกับฝนเริ่มปรอยๆลงมาสักหน่อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เนาะค่ะ วันนี้พ่อลุงเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์เพิ่นก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้เจ๋วพามาดูบรรยากาศรอบนอกค่ะ บรรยากาศรอบนอกที่ ฝนฟ้าก็กำลังมาเนาะค่ะ ขึ้นเป็นจังใดเด้งค่ะ ชัดเจนบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มือใหม่หัดไลฟ์เนาะค่ะ ก็ยังบ่ค่อยคุ้นชินปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วฝน เธอมาอีกแล้ว ก็เธอหยุดไปแล้วนี่ แล้วเธอจะมาอีกทำไมฝน พี่น้องจ๋า มาอีกแล้วค่ะ โอ้ย แต่แม่นมันเหลือใจคักค่ะ น่ะ เธอจะไม่หยุดหายใจเลยเหรอฝนฟ้าอากาศ เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สัญญาณขึ้นชัดดีไหมคะ ภาพชัดไหม สวัสดีทุกท่านนะ เฮ้ย ร้อนหลายค่ะพี่น้อง อยู่ในบ้านก็ร้อน อากาศก็อบ อดอู้ อยู่ข้างนอกก็ร้อน แล้วก็ฝนตกลงมาอีกแล้ว วันนี้แจวสิเฮ็ดอันปีกไก่อบซอสค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่แจวก็เลยหมักไก่ไว้อยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้อบ เข้ามาในบ้านก็มืดมืดได้ค่ะพี่น้องค่ะ แจวเลยอยากให้พี่น้องดูบรรยากาศชมบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด ชัดบ่ค่ะพี่น้อง อยู่ในบ้านก็สิเป็นมืดๆจักหน่อยเนาะ คันอยู่นอกบ้านหน้าก็สิขาวเปิ้นเวินเด้ค่ะ ไปนอกบ้านดิบ่ฮื้อหน้าสิได้ขาว <laughs> จ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายได้จ้า เป็นยังไงบ้างวันอาทิตย์ ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ โอ้ยพี่น้องจ๋า เจ้าก็เลยบ่เป็นตาได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ เพราะว่าหยังว่าติค่ะ ฝนตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเนาะค่ะ นี่ก็บรรยากาศกลับมาอีกแล้ว ฝนแทนที่เธอจะไปให้ฉันได้หาย จงหายใจหายคอบ้างเนาะ ก็ยังกลับมาอีก ทักทายกันได้ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เป็นจังใดเด้งค่ะพี่น้อง บ้านพี่น้อง ฝนตกอยู่บ่ค่ะ เดี๋ยวแจ๋วสิให้เบิ่ง บรรยากาศข้างนอกเด้อค่ะพี่น้องพู้นน่ะ โอ้จักแจ๋วสิว่าจั่งใดล่ะค่ะพี่น้องคะฝนก็ตก อันพี่น้องอยู่ทางซิดนีย์ท่วมก็ยังท่วมอยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่บางพื้นที่น้ำเพิ่นก็ลดลงเดิ่งแล้วค่ะ ลดลงพอให้เพิ่นได้เก็บข้าวเก็บของเข้าที่เข้าทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอน้ำลดเสร็จแล้วที่นี่ก็มีอันดินโคลนหลายค่ะพี่น้องเพิ่นก็ต้องทำความสะอาดอย่างใหญ่เลยค่ะ อันแจ๋วเบิ่งโทรทัศน์เนาะอันผู้ลางคนนี่เพิ่นก็ มี คล้ายๆกับผู้สื่อข่าวถามว่าในเมื่อบ้านเธอเกิดปัญหาน้ำท่วมแบบนี้แล้ว แล้วเธอจะย้ายออกไปจากที่นี่ไหมเนาะค่ะ เห็นเพิ่นถามย้ายคนนั้นแล้วก็จะประมาณห้าสิบขึ้นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องประมาณห้าสิบขึ้นเนาะเสร็จแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขามีลูกอยู่สองคนลูกชายกับลูกสาวเขาก็ยังอายุน้อยอยู่ก็ออกไปมีครอบครัวแต่ว่าเขาน่ะคือแก่แล้วเนาะค่ะสามีเราก็แก่แล้วเสร็จแล้วที่นี่เราก็บ่สามารถที่จะย้ายออกจากตรงนี้ได้เพราะว่าหนึ่งก็ไม่มีเงินเนาะค่ะเราก็บอกว่าอันประกันเราก็บ่ได้เฮ็ดเด้ค่ะพี่น้องบ้านบ้านที่เราอยู่นั่นก็คือเป็นบ้านบ่แม่นว่าบ้านใหม่เด้ค่ะพี่น้องเป็นบ้านเก่าหลายหลายแบบ สิบปีแล้วค่ะพี่น้องคะหลายสิบปีเกินเกินหลายสิบปีมาก เสร็จแล้วที่นี่พอเพิ่นอันน้ำท่วมปุ๊บเพิ่นก็บ่ได้มีประกันว่าสิมาช่วยเหลือที่ว่ามาซ่อมตรงนั้นซ่อมตรงนี้ให้เด้ค่ะพี่น้องหรือว่าไม่มีประกันที่จะมาช่วยทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะค่ะเพราะว่าประกันนี่เพิ่นสิมีเพิ่นสิมีครอบคลุมเด้ค่ะพี่น้องก็คือว่าอันครอบคลุมเกี่ยวกับน้ำท่วมนี่เขาก็สิมีแบบ เปลี่ยนพรมให้เปลี่ยนเปลี่ยนตู้เตียงเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเราพังเราเสียแบบนี้เนาะค่ะเราก็คิดคิดรวมไปแล้วแล้วเราก็ยื่นให้ประกันแบบนี้ประกันเพิ่นก็สิจ่ายเงินมาแบบนี้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิแบบว่าช่วยอ่าจ้างแม่บ้านจ้างอะไรแบบนี้เนาะค่ะมาทำความสะอาดแบบนี้เด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าคือคุณป้าคนนี้แกก็บอกว่าแกไม่สามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนได้แล้วต่อให้อีกกี่ปีน้ำท่วมแกก็จะต้องอยู่ที่นี่เพราะว่าอายุเยอะจะไปไหนก็ไม่ได้จะไปกู้แบงก์ก็ไม่ได้บ้านหลังนี้ ขายก็ไม่ได้แกก็ว่ากันนี่เนาะค่ะก็ตาสงสารมากๆเลยค่ะแล้วที่นี่เราก็บอกว่าคันแม่นว่าเราสิขายบ้านเราสิไปขายให้ไผเพราะว่าอันณที่นี้ก็คือว่า มันไม่มีใครมาซื้อแล้วเพราะแถวนี้ก็คือมีแต่น้ำท่วมเนาะค่ะเราพูดไปเราก็ร้องไห้ไปเนาะค่ะพี่น้องก็ตาสงสารเราแต่ว่าเพิ่นอยู่ไกลจากบ้านที่แจ๋วอยู่นี่ขับรถประมาณแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่แถวฝั่งทางบริสเบนเนาะค่ะพี่น้องทางควีนส์แลนด์ก็คืออยู่คนละรัฐกับแจ๋วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะ ตกลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจ้าเดี๋ยวแจ๋วสิให้เบิ่งเด้อค่ะ บรรยากาศรอบนอกค่ะ จ้าลูก <laughs> ลูกสาวย่านฝน <laughs> ลูกสาวย่านฝน จ้าลูก <laughs> Just raining นั่นแหละค่ะพี่น้อง โอ้ย เจ้าเลยอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปสดๆไปกับแจ๋วซื่อๆล่ะค่ะพี่น้องคะอันมาชมบรรยากาศเนาะค่ะเฮาก็บ่ได้ออกจากบ้านช่วงที่ฝนตกพอฝนตกหยุดแล้วแจ๋วเลยอยากสิให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแล้วพอแจ๋วออกไปแจ๋วก็เจออันเพื่อนบ้านเพิ่นกำลังย้ายของออกเนาะค่ะก็เลยเลยได้ได้คุยกันแต่ว่าบ่ได้คุยกับบ้านที่เพิ่นสิย้ายออกได้คุยกับบ้านที่ข้างๆกันเนาะค่ะเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าเขาเขาหมด contract แล้วเขาหมดสัญญาแล้วเขาก็จะย้ายออกเนาะค่ะแล้วที่นี่วันก่อนแจ๋วก็ไปเจอคุณป้าวิกกี้เนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าอันบ้านของเพิ่นนี่ เพิ่นให้ธนาคารมาตีราคาให้เพราะว่าเพิ่นเห็นข่าวน้ำท่วมน้ำหยังเนาะค่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดประกันซั้นเดะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดประกันเสร็จแล้วที่นี่ธนาคารก็ตีราคาให้ให้บ้านเพิ่นนี่ราคาประมาณห้าแสน ห้าแสนดอลลาร์ออสเตรเลียก็ประมาณสอง ยี่สิบสามล้านยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง จิจิประมาณนั่นแหละค่ะแจ๋วแจ๋วว่าเนาะห้า ห้าหนึ่งเป็นห้าสองสิบ ก็จิก็จิตีขึ้นประมาณนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าอันถ้าเกิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดประกันนี่เขาก็สิต้องดูมูลค่าบ้านนำเนาะค่ะเพิ่นก็เลยไปเช็คราคาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยถามแจ๋วว่าแจ๋วได้เช็คราคาบ้านบ่แจ๋วก็บอกว่าแจ๋วบ่ได้เช็คเนาะค่ะณตอนนี้เราก็ยังบ่รู้ว่าอัน บ้านเรานี่สิราคาเท่าใดแต่ว่าประกันนี่พอลุงเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องก็คือประกันทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นประกันน้ำท่วมเนาะค่ะประกันไฟไหม้อันประกันที่แบบว่าบ้านถล่มหรืออะไรแบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดประกันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮาก็เลยบ่ได้บ่ได้ยากตรงนี้เนาะค่ะแต่ว่าช่วงที่คุณป้าวิกกี้เพิ่นย้ายเข้ามานี่ก็คือว่าอันเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดประกันซั้นเดะค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดประกันเกี่ยวกับน้ำท่วมแต่ว่าอย่างอื่นเพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะแต่พอเห็นข่าวน้ำท่วมหลายๆเพิ่นก็บ่บ่ค่อยสำบายใจเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดซั้นเดะค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะเพิ่มในประกันไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นเสียเท่าใดเนาะค่ะแจ๋วก็บ่ได้ถามเพราะว่าคันคนเฮาคันเขาสิบอกเขาก็สิบอกเองเนาะค่ะเพราะว่าเรื่องบางอย่างก็สิเป็นคล้ายๆลักษณะที่อัน เรื่องส่วนตัวไผส่วนตัวมันเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะอันซอยที่แจ๋วอยู่นี่ค่ะพี่น้องแจ๋วก็ก็ถือว่าเป็นเป็นแบบว่ารวมประเทศอันรวม ทวีปร่วมชาติหรือเปล่าพี่น้อง เพราะว่าพวกแจ๋วนี่มีหลายชาติมากๆค่ะ มีออสเตรเลียเนาะค่ะ ก็มีอันพี่น้องฟิลิปปินส์ มีคนจีนเนาะค่ะ แล้วก็มีคนอินเดีย แล้วก็มีปากีสถาน อันนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีคนไทยเนาะค่ะ นี่อยู่ในซอยนี่ เป็น multiculture ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันก็ทักทายกันก็หยังกันเนาะค่ะ ก็มีความสุขอยู่ อันที่นี่ฝนนี่ก็ตกดีอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ บางคนอันพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยเพิ่นก็บอกว่าฝนที่บ้านฉันไม่ตกเลย เจ้าก็บอกว่าโอ๊ยไปตกทางเมืองไทยให้แน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันถามว่าดีบ่ก็ดีสำหรับต้นหมากรากไม้เฮาอย่างที่แจ๋วบอกล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็ได้บ่ต้องไปรดน้ำเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำธรรมชาติน้ำอันตกมาจากฟ้าเฮาก็ได้ประหยัดน้ำไปอีกเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันได้รับน้ำธรรมชาติผลหมากรากไม้เฮาก็สิงามเด้ค่ะพี่น้องจ้าลูกหึ again เหรอลูก <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนหัวฟู <laughs> อันแจ๋วน่ะเนาะตำตำอันกระท้อนแหมค่ะพี่น้องตำกระท้อนแซ่บแซ่บแต่ว่าแจ๋วผัดฟ้าวตำฟ้าวนี่เองจี้เพิ่นนอนฟ้าวกินฟ้าวแล้วนะแจ๋วก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าตำกระท้อนนี่คือแบบบ่ได้กินนานมากๆค่ะพอตำแล้วก็แซ่บหลายค่ะ อันแจ๋วก็ใส่อันนั้นนำ
Mommy, no.
No working baby because it's raining. ถ้าฝนตกมันก็จะไม่มีคลื่นค่ะ มันก็จะไม่มีคลื่นค่ะนะ Make a wish. One two three wish. I wish you coming. ปิ้งอ๋อ <laughs> อยู่กันสองคนค่ะพี่น้องเองจี้เพิ่นก็เบื่อแจ๋วก็บ่รู้ว่าสิพาเพิ่นเล่นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าอันเฮาเล่นไปหมดแล้วบางทีเพิ่นก็เบื่อแจ๋วก็เลยให้เพิ่นดูอัน YouTube Kids เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้ออกไปไหนหลายแองจี้เพิ่นก็หงุดหงิดก็งอแงเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เผาผลาญ energy เพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงที่อันฝนหยุดนั่นแจ๋วพาเพิ่นออกไปขึ้นจักรยานหน่อยนึงอยู่ค่ะพี่น้องเพราะให้เพิ่นหายเบื่อเนาะค่ะเพราะที่ฝนตกก็ได้พาเพิ่นเข้าบ้านอีกรอบนึงโอ้ยพี่น้องจ๋าแจ๋วแบบบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะกับอันฝนฟ้าอากาศเฮาก็ไปแก้ไขอิหยังบ่ได้เฮาก็ต้องยอมรับในสถานการณ์เนาะค่ะ จ้าพี่น้องเป็นจั่งใดเด้อเข้ามาแล้วก็ทักทายกันแหน่เด้อค่ะสำบายดีบ่พี่น้องจ๋าหึ
I need more ball. Someone needs help.
เอาอีกแล้วมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว
I need more ball. Okay.
อืมเมื่อคืนนี้ก็ตกแรงแรงเนี่ยค่ะพี่น้องตกแรงแต่ว่าอันตกมาก็บ่ได้ว่าสิให้เราเฮาแบบรู้สึกเย็นสำบายเด้ค่ะพี่น้องตกมาก็เอาคือเก่าเนาะค่ะ ตกมาก็มีความรู้สึกเหมือนกับแบบเหงื่อเหนียวตัวแหมค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายบอกแม่แจ๋วด้วยนะคะ
มันไม่ใช่ไหม
หืม เอาแล้วอีกอันนึงอยู่ไหนเดี๋ยวให้มันมีไปดูซิว่าว่าโทรศัพท์อีกอันนึงอยู่ไหน
Oh no.
เห็นไหม ชาร์จแบตเตอรี่แล้ว แบตเตอรี่ก่อนแล้วลูก Oh no ต้องมันแล้วมันมีชาร์จแบตเตอรี่ให้ เร็ว It's dead now หมดแล้วไม่มีไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว อืม ค่ะ เอาไปเดี๋ยวมันมีชาร์จแบตให้เหรอ อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูไก่อบซิไก่อบเสร็จยังไปดูซิ ไปดูไก่อบซิ อืม เอาเหรอคะเอาค่ะค่ะเดี๋ยวมันมีดูไก่อบให้ค่ะ ไปดูไก่อบซิไก่อบยาง มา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 ไหนไก่อบดูซิไหนดูซิ ไหนดูซิไหนดูซิ จ้าพี่น้องจ้า เอา <laughs> จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเจียวจิไปอันดูไก่อบให้แองจี้กินข้าวค่ำก่อนค่ะตอนนี้เริ่มหิวแล้วขณะนี้บ้านเจียวประมาณหกโมงครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพอลุงเพิ่นกะถึงบ้านแล้วค่ะเพิ่นเลิกงานประมาณหกโมงสี่สิบห้าเนาะค่ะประมาณนี้แหละค่ะเสร็จแล้วที่นี่เดี๋ยวเจียวก็สิได้เฮ็ดหยังกินข้าวค่ำกันค่ะพี่น้องค่ะจ้าจังใดก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปของแจวเนาะค่ะจ้าสำหรับคลิปนี้แจวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ